ค่ะมาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ที่ผ่านมาก็อาจจะขาดการลงคลิปต่อเนื่องไปนะคะ พอดียุ่งนิดนึงค่ะ จากนั้นจากนี้ก็จะลงคลิปให้ดูต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะหลังจากที่มาจบแถวนะคะ ก็ทำการเชื่อมต่อแล้วก็เลื่อนห่วงให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สามค่ะ แล้วก็ถัก F ค่ะ โซ่สอง แล้วก็ลงด้วย F สองหลักค่ะ นี่ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ โซ่ห้า แล้วก็ X เลยค่ะ เป็นลายตะข่ายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ F สองหลักค่ะ ตามด้วยโซ่สองขั้นนะคะ แล้วก็มา F สองหลัก แถวนี้จะได้ตะข่าย ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ตอนนี้จะมาถักเป็นลายสับปะรดแล้วนะคะ โซ่สาม แล้วก็มา X ตรงสับปะรดเลยค่ะ แล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วก็ X สับปะรดไปเรื่อยๆ แล้วก็มาตรงลายนี้ก็ F สองหลัก ตามด้วยโซ่สองค่ะ แล้วก็ F สองหลัก ค่ะได้หนึ่งลายแล้วนะคะ สับปะรดตรงนี้จะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งลาย เดี๋ยวเราไปลายที่สองนะคะ จะทำให้ดูสองลายเนาะ โซ่ห้า ก็ไม่ยากแล้วค่ะ ก็ถักแบบนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆนะคะ ถักตะข่ายเสร็จแล้วก็ไปเป็นสับปะรด โซ่ห้าแล้วก็ X ตรงกลางโซ่ แล้วก็ F สองหลักตรงลายค่ะ ขั้นด้วยโซ่สองนะคะ แล้วก็มาด้วย F สองหลัก ต่อไปเราจะไปสับปะรดนะคะ โซ่สามค่ะ ค่ะ ก็ X ลงไปเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ แล้วก็โซ่สาม นี่ลายที่สอง ก็จะจบลายที่สองตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น F สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง F สองหลัก นี่ค่ะ จากนั้นเพื่อนก็ถักบนไปเลยนะคะ จบแถวนะคะ ก็ทำการเชื่อมต่อ จากนั้นก็เลื่อนห่วงมาที่ตรงกลางนะคะ ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ถัก F ค่ะ โซ่สอง แล้วก็ F สองหลัก เราจะถักเป็นตาข่ายนะคะ โซ่ห้า แล้วก็ X ลงมาแบบนี้ค่ะ ถักเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ถักตาข่ายมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วมาถึงตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ F สองหลัก โซ่สอง F สองหลัก อันนี้จะได้ตาข่าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมด หก ช่องนะคะ อันนี้เราจะมาเข้าตรงสับปะรด แล้วก็โซ่สาม ก็ถัก X ลงไป โซ่สาม แล้วก็ถัก X ตรงนี้จะได้สับปะรดสามช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม แล้วก็มาถัก F ในลายถัดไปนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ถัก F สองหลัก อันนี้จะได้หนึ่งลายแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ ต่อไปก็ถักเป็นแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะถักให้ดูแค่ลายเดียวเนาะ คิดว่าเพื่อนน่าจะถักได้อยู่แล้วนะคะ ถักยาววนไปเลยค่ะ ก็ถักมาจนสุดแถวนะคะ ก็ทำการเชื่อมต่อ แล้วก็เลื่อนห่วงมาตรงกลางนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สาม สับปะรดแถวที่สองก็เริ่มจะปิดแล้วนะคะ อีกนิดนึง แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถัก F ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ F สองหลัก แล้วก็ถักเป็นตะข่ายแบบนี้เหมือนเดิมอะค่ะ โซ่ห้า X ลงไป ตรงกลางโซ่นะคะ แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ X อันนี้ก็ถักตะข่ายนะคะ เสร็จแล้วก็ F สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สองค่ะ F สองหลัก แถวนี้จะได้ตะข่ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดนะคะ แล้วก็มาโซ่สาม แล้วก็มาถึงสับปะรดตรงนี้แล้วค่ะ ถัก X ลงไปเลยค่ะ โซ่สาม จะเหลือสับปะรดตรงนี้สองช่องนะคะ แล้วก็โซ่สามค่ะ ถัก F สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สองค่ะ แล้วก็ F สองหลัก อันนี้ก็ มาจาก ลายที่หนึ่งนะคะ สับปะรดเริ่มจะปิดแล้วนะคะ ต่อไปก็โซ่ห้า อันนี้ก็ตะข่ายเหมือนเดิมค่ะ โซ่ห้า เพื่อนก็ถัก ตะข่ายไปเลยนะคะ ก็ถักตะข่ายตรงนี้เสร็จแล้วก็อันนี้ก็ถักลายนี้เหมือนเดิมนะคะ พอดีถักล่วงหน้าไปก่อน ก็เหมือนเดิมค่ะ เอฟ สอง หลักขั้นด้วยโซ่สอง เอฟ สอง หลักแล้วก็มาเป็น โซ่สาม แล้วก็มาลงตรงสับปะรดค่ะโซ่สาม แล้วก็ เอฟ สอง หลักตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้ลายที่สองของสับปะรดขั้นด้วยโซ่สอง เอฟ สอง หลัก นี่ค่ะ ได้สองลายแล้วเพื่อนก็ถัก วนไปเลยนะคะ ค่ะ ก็จบแถวแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อ แล้วก็เลื่อนห่วงมาตรงกลางนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่สาม ถัก F ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ เอฟ สอง หลักอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตาข่ายนะคะก็ถักเหมือนเดิมค่ะโซ่ห้า แล้วก็ X ตรงกลางห่วง ตรงกลางนี้ค่ะ แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ X ตรงกลางโซ่ตรงนี้นะคะ ถักไปเลยค่ะ อันนี้ก็ได้ตรงตาข่ายแล้วนะคะโซ่ห้าแล้วก็ ถัก เอฟ สอง หลักลงลายถัดไป ขั้นด้วยโซ่สองแล้วก็ เอฟ สอง หลัก ค่ะ แล้วก็มาตรงสับปะรดนะคะโซ่สามค่ะ แล้วก็ X ลงเลยค่ะแล้วก็โซ่สาม แล้วก็โซ่สาม เอฟ สอง หลักมาลายถัดไป ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ เอฟ สอง หลัก ได้สับปะรด อันนี้ได้ลายที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ตรงสับปะรดจะเหลือ ตรงนี้นะคะ แค่ช่องเดียวนะ มีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ โซ่ห้า แล้วก็ X ลงไปเลยค่ะ เป็นลายตะข่ายโซ่ห้า แล้วก็ X ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ถักวนไปเลยค่ะ แล้วก็ F สองหลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ F สองหลัก ลายตะข่าย ถักไม่ยากค่ะ ถักง่ายค่ะ แล้วเรามาสับปะรดลูกที่สองนะคะ โซ่สาม X ลงไปเลยค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็โซ่สามค่ะ F สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ F สองหลัก ค่ะ สับปะรดลูกที่สองเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ทำแบบนี้วนไปเลยนะคะ ง่ายค่ะ